เราจะเปลี่ยนสนามบินดอนเมืองให้เป็น point to point airport มีจุดเด่นคือเข้าออกได้อย่างรวดเร็ว เราจะขยายขีดความสามารถในการรับผู้โดยสารให้สูงมากยิ่งขึ้น เราจะสร้าง international ใหม่ international terminal ใหม่ รองรับคนได้ 23 ล้านคน และเปลี่ยนอาคาร 1 อาคาร 2 ให้เป็น domestic terminal รองรับได้ 27 ล้านคน ทำให้เวอร์ชันอัปเกรดของ ดอนเมืองรับได้ 50 ล้านคนครับ เมื่อมีผู้โดยสารมากยิ่งขึ้น ก็ต้องมีร้านค้ามากยิ่งขึ้น ที่สำคัญคือ จะเป็น main hub ของการที่เราเอาสินค้าโอท็อป มาโชว์ด้วย ภายในปี 2572 เราจะมีที่จอดรถเพิ่มเป็น 5 เท่าเป็น 7,600 คัน สนามบินอันดามัน ซึ่ง ก่อนที่เราจะเข้ามาเป็นรัฐบาลเนี่ยเราก็พูดถึงว่าสนามบินภูเก็ตต้องมีการขยายใช้สนามบินภูเก็ตอินเตอร์เนชั่นแนล แต่ผมว่าจริงๆแล้วศักยภาพของเราไม่ใช่แค่ภูเก็ตอย่างเดียว แล้วก็ภาคใต้ไม่ใช่มีแค่ภูเก็ตอย่างเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยการสร้างสนามบินอันดามันเนี่ยก็ถือว่าเป็น จุดยุทธศาสตร์สำคัญที่สุดอันหนึ่งที่เราจะต้องขยายออกมาตรงนี้ เราจะมีการขยาย สะพานสารสินให้รถผ่านได้มากขึ้น ทำการบริหารจัดการเพื่อให้เรือยอชต์ ใหญ่ๆ สามารถนั่งผ่านขึ้นได้รองรับเศรษฐีทั่วโลกได้ Seaplane Terminal ในบริเวณสนามบินเดิม มาภูเก็ตแล้วเนี่ยเราก็อยากไปเที่ยวหลายๆที่ มีอีกหลายเกาะว่าเกาะเต่าเกาะหลีเป๊ะหรือว่าเกาะช้างเกาะสมุยสามารถใช้ seaplane บินไปลงได้ ซึ่งไม่จำเป็นต้องมีการลงทุนทางด้าน infrastructure สูง ไม่จำเป็นต้องมีการสร้างสนามบิน สามารถลงได้ที่ทะเลเลย แล้วก็มี terminal เล็กในการรับถ่ายได้สมัยก่อนเราพูดถึงสนามบินเชียงใหม่ ผมก็ขอใช้ชื่อใหม่เป็นสนามบินล้านนาแล้วกัน ของเราในปัจจุบันนี้ท่านทราบดีอยู่แล้วว่ามันไม่พอ ถ้าเรามีการพัฒนาสนามบินเชียงใหม่ การใช้เชียงใหม่เป็น hub ตรงนี้ถ้าเกิดเราทำแล้วเนี่ยก็สามารถเป็น home base ของเวียดเจ็ตได้ นะครับ นอกจากนี้สนามบินย่อยๆอื่นๆไม่ว่าจะเป็นที่ผมพูดไปแล้วน่านศรีสะเกษโคราช หรืออีกหลายๆสนามบินที่ต้องมีการพัฒนาเกิดขึ้น นะให้เป็นเมืองรองมารองรับการพัฒนาเมืองรองให้กลายเป็นเมืองหลักให้ได้ นะครับ ความ มั่นคง จะต้องควบคู่ไปกับความมั่งคั่งในรัฐบาลนี้